สวัสดีครับพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมต๊อบผู้ชายขายรถอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมพามาชมสาย SUV กันบ้างนะครับ มาแบบ 3 คันรวดเลยนะครับ ใครกำลังมองหา SUV นะครับ ราคาประหยัดนะครับ ราคาคุ้มค่านะครับ บอกเลยว่าในคลิปนี้ดูจบนะตัดสินใจได้เลยนะ มีตั้งแต่ CRV แล้วก็ CHR แล้วก็จะเป็น Corolla Cross นะครับ ใครอยากได้รุ่นไหนนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ บอกเลย ใครสนใจรายละเอียดคันไหนนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมในคลิปนี้กัน มาที่คันแรกกันก่อนนะครับสำหรับ CRV คันนี้นะครับ CRV คันนี้นะครับ 2.4 EL นะครับ ปี 2018 นะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ 110,000 โลเท่านั้น ราคาแค่ 579,000 บาท ไม่ใช่นะ ขออภัย 759,000 บาท คันนี้ เป็นรุ่นท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ รุ่น 7 ที่นั่งนะครับ ไฟด้านหน้าได้เป็นแบบไฟ Full LED แล้วมีไฟ Daylight มาให้แล้วนะครับ ครบๆเลยนะคันนี้ ไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังด้านหน้าได้เป็นแบบโครเมียมได้เป็นสีเทาดำด้วยคันนี้ รุ่นท็อปนะครับ 7 ที่นั่ง ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับคันนี้ มาที่ด้านล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้ได้แม็ก two-tone ปัดหน้าเงาแล้วนะครับแม็กขอบ 18 นะครับยางจะได้เป็นยางปี 2021 นะครับยางมิชลินสภาพสวย ผมบอกเลยสภาพสวยทุกคันนะครับรับประกันนะครับ ขนาดถ่ายตอนกลางคืนนะเดี๋ยวพามาดูภายในนะครับ นี่ ภายในคันนี้นะครับ นี่ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ สภาพสวยเลยนะ สภาพดีสภาพสวยนะครับ รุ่นท็อปนะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้ว push start มีมาให้แล้วนะ นี่เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ดูสำหรับคันนี้นะ ขออนุญาตปรับเบาะก่อนนี่กุญแจได้เป็นแบบ keyless แล้วนะครับ นี่กุญแจได้เป็นแบบ keyless แล้วนะคันนี้ปุ่ม push start มีมาแล้วนะครับ Engine Start Stop มีมาให้แล้วนะ นี่ ภายในนะครับภายในคันนี้หน้าจอกล้องถอยมีมาแล้วนะเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับคันนี้นะผมนี่เปิดออโต้ไว้นะเดี๋ยวดูกล้องถอยนะ นี่กล้องถอยชัดๆแบบนี้เลยนะ ขนาดตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ตอนกลางคืนนะหน้าจอจะคล้ายๆพวก Civic เลยนะ พวกแบบ Civic FC FK นะครับ ดูได้เลยพวงมาลัยสภาพสวยทุกคันแน่นอนนะ เบรกมือไฟฟ้านะครับคันนี้ได้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาแล้วโหมด Econ Power Outlet อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะอาจจะไปแบบไวๆหน่อยนะ ไฟด้านบนเป็นแบบ LED แล้ว ไฟส่องสว่างด้านบนสภาพหลังคาสวยงามแน่นอนนะ นี่สภาพสวยแน่นอนนะคอนโซลสภาพดีนะเกียร์ออโต้นะ สวยงามมากๆแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ หน้าจอได้เป็นแบบ touch screen แล้ว อาจจะไปไวไวๆหน่อยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยสวยงามมากๆนะนี่เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนเอามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลัง นี่ มาที่ด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ด้านหลังก็สภาพสวยนะเบาะหนังสภาพดีเลยนะ อาจจะมืดเล็กน้อยต้องขออภัยนะ ผมถ่ายตอนคืนนะแอร์ด้านหลังมีมาให้พร้อมเลยสำหรับคันนี้เบาะหนังทรงซิกแพคแบบนี้นะ สวยงามโครงสร้าง body ตัวรถเดิมหมดนะครับแต่เปิดด้านท้ายให้ดูนะ ไฟด้านท้ายได้เป็นแบบ LED แล้วเป็นแบบ Light Guiding LED นะครับ นี่สวยงามแบบนี้นะ กล้องถอยมีมาให้แล้วนะ ประตูหลังเปิดแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่ สวยงามแน่นอนนะคันนี้บอกเลยเป็นรุ่น7ที่นั่งนะนี่คันนี้เป็นตัวท็อปจะเป็นรุ่น7ที่นั่งนะครับนี่สวยแท้แน่นอนนะสภาพเบาะดีเลยนะสามารถพับเบาะได้นะปรับเอนพับเบาะได้นะดู body ตัวรถดีกว่านะไม่มีการชนใดๆมาทั้งสิ้นเลยนะเป็นอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับผมอาจจะไปไวๆหน่อยนะครับรับประกันโครงสร้าง body เดิมหมดนะหัวนงหัวน็อตกิ๊บๆแบบนี้นะครับไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพสวยเหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนนะกล้ารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะครับคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะสวยสวยงามเป็นรุ่น7ที่นั่งนะสำหรับ CRV คันนี้นะ LaneWatch ด้านข้างมีมาให้แล้วนะครับนี่สวยแน่นอนนะใครอยากดูรายละเอียดคันไหนอีกเดี๋ยวผมพาชมคันถัดมา คันต่อมานะครับ CHR นะครับ 1.8 ตัวมิดนะครับปี 2018 นะครับ 529,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 10,000 นะคันนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาแล้วนะไฟด้านหน้าจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight เป็นแบบนี้นะเม็ดเม็ด3เม็ดแบบนี้นะครับคันนี้จะไม่ใช่ไฟ Full LED นะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ CHR คันนี้นะครับมาที่ด้านล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้นี่คันนี้ล้อแม็กจะเป็นแม็กขอบ 17 นะครับนี่แม็กขอบ 17 ดิสเบรกมีมาแล้วหน้าหลังเลยนะยางจะได้ยางเป็นปี 2022 นะครับนี่สภาพสวยนะเหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนเหมือนแบบ เช่นเดียวกันเลยนะกระจกได้ข้างได้แบบเปิดพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว นะเดี๋ยวพามาดูด้านภายในดีกว่า นี่ภายในคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับนี่แต่ไม่ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะหนังนะสภาพสวยเหมือนกันนะครับพวงมาลัย multifunction แล้วนะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนี่กุญแจจะได้เป็นแบบนี้นะ นี่เป็น keyless เหมือนกันนะครับกุญแจมีปุ่ม push start มาให้แล้วครบๆนะคันนี้เลขไมล์แค่110,000โล นะ นี่สำหรับ CHR นะครับ CHR ภายในก็จะทรงแบบอวกาศแบบนี้เลยมีกล้องหน้ารถกล้องบันทึกด้านหน้ามีมาให้แล้วนะสำหรับคันนี้ สวยแท้แน่นอนนะแอร์ได้เป็นแบบ dual zone เลยนะ นี่หรือว่าเปิด auto ได้นะแอร์ได้เป็นแบบแยกอิสระนะ dual zone นะนี่ผมเปิด auto ไว้นะนี่เบรกมือไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้มีโหมดกันล้อลื่นไถล auto brake hold มีมาให้แล้วนะบอกเลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนโอ้โหดูพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับนี่สภาพสวยนะพวงมาลัยไม่มีช้ำเลยนะขนาดถ่ายตอนกลางคืนนะครับบอกเลยว่าสวยแท้แน่นอนนะนี่ นะสวยเดิมนะมีแบบปรับระดับไฟหน้าได้ด้วยนะ ด้านบนนะด้านบนจะคันนี้จะเป็นคุมโทนสีดำๆนะครับ นี่สภาพด้านบนจะคุมโทนสีดำๆนะแต่สภาพเบาะโดยรวมนะถือว่าดีมากๆนะสำหรับคันนี้สวยแท้แน่นอนนะไม่มีช้ำไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะ นี่สวยงามตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับด้านตรงนี้อาจจะมืดเล็กน้อยต้องขออภัยด้านตรงนี้ด้วยที่เก็บของด้านในตรงนี้ก็จะมีมาให้แล้วครบๆนะคอนโซลด้านบนนะคอนโซลด้านบนเป็นหนังบุนุ่มแบบนี้นะแอร์แบ็กมีมาให้ครบๆนะไม่ต้องห่วงนะใครอยากดูตรงไหนอีกเพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมพาให้ดูนี่ที่เก็บของด้านล่างก็มีมาให้แล้วนะ สวยแท้แน่นอนนะ ขออนุญาต ดูด้านล่างนะ มาดูที่ซอกประตูกันนะครับซอกประตูนะไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ซอกประตูสวยเดิมแท้แน่นอนนะครับเดี๋ยวพามาชม ด้านข้างหลังนี่ด้านหลังคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันเหมือนกันนะกระจกจะเป็นกระจกแท้เดิมโตโยต้าทุกบานนะทุกคันด้วยนะครับที่เปิดด้านอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนครีบฉลามมีมาแล้วนะสปอยเลอร์ด้านหลัง ไล่ฝ้ามีมาให้แล้วนะนี่ ไฟด้านท้ายนะได้เป็นหลอดไส้อยู่นะครับคันนี้สวยแต่สวยแน่นอน 529,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้ CHR นะครับพามาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับนี่สภาพสวยเหมือนกันนะเบาะหนังสภาพดีเลยไม่มีช้ำนะครับนี่หนังตึงๆแบบนี้นะเบาะตึงๆแบบนี้นะครับก็สามารถพับเบาะได้เหมือนกันนะครับแสงอาจจะเข้าเล็กน้อยต้องขออภัยนะ พามาดูด้านหลังกัน เดี๋ยวผมพาเปิดด้านท้ายให้ดูนะขออนุญาตก่อนนะ ขออนุญาตเปิดด้านท้ายก่อนนะครับด้านท้าย นี่อึ๊บคันนี้ไม่ใช่เปิดประตูแบบไฟฟ้านะไม่ใช่ไฟฟ้านะคันนี้เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับสภาพสวยแน่นอนด้านหลังเก็บของได้เยอะนะครับสามารถพับเบาะได้นะครับไม่ต้องห่วงนี่โครงสร้างเดิมหมดทุกคันนะครับดูได้เลยนะไม่มีการย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นนะครับหัวนงหัวน็อตสวยกิ๊บๆแบบนี้นะครับดูได้ทั้งสองฝั่งเลยนี่เม็ดอาร์คยังเห็นชัดเจนแบบนี้หัวน็อตสวยๆแบบนี้นะครับ ดูด้านฝั่งนี้นะครับดูได้เลยฝั่งนี้ ไม่มีการชนเฉี่ยวใดๆทั้งสิ้นนะครับเหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ Smart Entry มีมาให้แล้วนะดูด้านฝั่งนี้กันต่อนะครับแผงประตูสวยงามแบบนี้แน่นอนนะโหดีไซน์มาถือว่าสวยเหมือนกันนะสำหรับเจ้า CHR คันนี้นี่สวยเดิมแท้แน่นอนนะครับหัวนงหัวน็อตดูได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่ไม่มีการขยับใดๆแผ่นเพจตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอนนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะ พามาดูคันถัดมา มาดูด้านหน้ากันก่อนนี่ไฟด้านหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้ว นี่คันถัดมานะครับสำหรับ SUV Toyota Corolla Cross Hybrid Premium Safety นะคันนี้รุ่นท็อปสุดเลยนะปี 2022 นะครับได้ปีใหม่เลยนะเป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะครับราคาแค่ 879,000 บาทนะครับไมล์แค่ 25,000 โล นะไมล์ 25,000 โลนะสีขาวมุกด้วยสวยงามแน่นอนนะไฟด้านหน้าได้เป็นแบบไฟ Full LED แล้วเหมือนกันนะโปรเจคเตอร์ LED นะมีไฟ daylight เป็นเส้นๆแบบนี้นะแล้วก็มี สีฟ้าสไตล์ไฮบริดแบบนี้นะครับนี่กล้องรอบคันนะบอกเลยคันนี้กล้อง 360 องศาเลยไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาแล้วนะครับนี่สวยแท้แน่นอนนะครับ ใครอยากได้นะจัดเลยสำหรับคันนี้ออปชั่นมาเต็มมีซันรูฟนะมาดูที่ด้านล้อแม็กนะดิสเบรกหน้าหลังมีมาให้พร้อมเหมือนกันนะครับ ล้อแม็กคันนี้แม็กขอบ18ยางปี22ยางแท้เดิมนะยางมิชลินติดรถเลยนะซุ้มลงซุ้มล้อโช้คด้านในนะครับไม่มีการรั่วซึมของใดๆทั้งสิ้นนะโลโก้ด้านข้างไฮบริดมีมาแล้วนะอาจจะมีแมลงเล็กๆน้อยๆนะต้องขออภัยมีไฟเลี้ยวมาให้ในโคมแล้วเรียบร้อยนะครับนี่กระจกมองข้างได้เป็นแบบเปิดพับไฟฟ้า Smart Entry มีมาให้แล้วติดฟิล์มแล้วรอบคันคิ้วกันศาสตร์มีนะครับ rack หลังคาด้านท้ายด้านบนนะมีมาแล้วนะติดฟิล์มแล้วรอบคันนะ กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับโตโยต้านี่ต้องมีนะครับพามาดูภายในนะครับกุญแจเดี๋ยวพาดูกุญแจก่อน นะเดี๋ยวผมเอากุญแจให้ดูนี่ กุญแจคันนี้ได้เป็น keyless แล้วเหมือนกันนี่รุ่นท็อปต้อง keyless เท่านั้นนะครับนี่สวยงามนะครับนี่ นะกุญแจสภาพสวยแน่นอนเบาะหนังนะครับเบาะหนังสี สีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สีนี้สวยแน่นอนนะ จะเป็นสีแดงไวน์นะ สีแดงไวน์นะแบบนี้นะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะ สภาพสวยภายในนะดีไซน์มาสวย สวยแท้แน่นอนนะสำหรับฮอนไอโตโยต้าคันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะปุ่ม push start ไม่ต้องพูดถึงมีมาแล้วนะ push start นี่ผมสตาร์ทอยู่นะ โอ้โห เงียบมากคันนี้ Air Auto นะครับ ได้เป็น Air Auto แล้ว Dual Zone เหมือนกัน นะ Air Auto Dual Zone นะครับคันนี้ แล้วก็หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้ touch screen ได้เรียบร้อยนะครับโหแอร์เย็นเจี๊ยบไม่ต้องห่วงนะ นี่เร่งอุณหภูมิให้แล้วนะแอร์เย็นเจี๊ยบ นะ เกียร์ออโต้นะครับ มี EV Mode โหมดการล้อลื่นไถล Drive Mode นะเกียร์ออโต้ที่วางแก้วน้ำด้านนี้ถึง2ใบเลยนะ ดูกล้องถอยนะ ได้กล้อง 360 องศาเลยนะ บอกเลยนี่ กล้อง 360 องศานะ เป็นแบบ 3D หรือสามารถปรับได้นะครับนี่ ปรับเป็นแบบ 360 องศา 3D ได้เลยนะนี่ ปรับได้หมดนะครับคันนี้ แล้วก็ด้านบนเดี๋ยวดูด้านพวงมาลัยก่อนมาดูด้านพวงมาลัยก่อน multifunction แล้วมี cruise control ด้วยนะแจ้งเตือนก่อนการชน แจ้งเตือนออกนอกเลนมีมาให้พร้อมนะครับ นี่ไฟสูงไฟต่ำปรับระดับได้นะ ประตูหลังแบบ ไฟฟ้าแล้วนะคอนโซลสภาพสวยดูได้เลยนะ เป็นหนังบุนุ่มหมดนะครับ ด้านบนเป็นพลาสติกนะ ต้องขออภัยด้านบนแต่นะอันนี้เป็นหนังบุนุ่มนะครับ หนังเดียวกับตัวเบาะเลยสภาพสวยแน่นอนนี่ เบาะแบบตึงๆแบบนี้นะครับ ไม่มีการหย่อนใดๆทั้งสิ้นนะ power outlet ก็จะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ สวยงาม ด้านนี้สามารถวางโทรศัพท์ได้นะ มาด้านบนนะครับ ด้านบนบอกเลยว่ามีซันรูฟมาให้นะ ตัวรุ่นท็อปสุด Premium Safety นะครับ Corolla Cross Hybrid Premium Safety นะ นี่ ไฟส่องสว่างมีมาแล้วนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าราคาถูกมาก 879,000 บาทคันนี้ นะซันรูฟด้านบนใช้งานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ ใช้งานได้ตามปกตินะครับซันรูฟไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องพูดถึงมาแบบครบคันเลยนะ เป็นออโต้ได้ด้วยนะ ผมกดไปแล้วนะ มันจะปิดให้อัตโนมัติเลยนะ ใครอยากดูตรงไหนนะ ไปแบบไวๆ แล้วกระจกตัดแสงด้านหลังออโต้แล้วนะครับ ออโต้กับกระจกตัดแสงด้านหลังออโต้นะ มาที่แผงประตูนะครับ นี่ออโต้ทุกบานเลยนะ กระจกได้เป็นออโต้ทุกบานเลยเซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้ว นะสวยสวยแท้แน่นอนนะ หัวน็อตสภาพสวยเดิมกิ๊บๆแบบนี้นะครับ ไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นซอกประตูนะ ดูได้ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ก็สภาพหัวน็อตสวยๆเดิมๆนะครับคันนี้โอ้โหกิ๊บๆนะครับ ใครเดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันต่อ ด้านท้ายนะบอกเลยว่ากว้างมากๆสำหรับ Corolla Cross คันนี้เป็นรุ่นนี้นิยมมากๆนะตอนนี้ นะคู่แข่ง Yaris Cross เลยนะ ตอนนี้ด้านหลังนี้แบบว่ากว้างขวางนั่งสบายแน่นอน ผมปรับเบาะมาสุดนะ ขนาดปรับเบาะมาสุดนะ เข่าไม่ชนนะครับ เข่าไม่ชนนะ ด้านหลังก็สามารถโอ้โหมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย สามารถนั่งได้หลายคนนะ ประมาณ 3 คนได้นะ คนตัวใหญ่ก็สามารถนั่งได้ 3 คนนะเดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันต่อ นะด้านหลังไฟด้านท้ายได้เป็นแบบ LED แล้วนะนี่โลโก้ไฮบริดมีมาให้ครบๆนะเป็นรุ่นท็อปสุดนะของตัวนี้เลยนะจะพามาชมด้านหลัง ประตูแบบเปิดไฟฟ้าแล้วนะครับประตูหลังเปิดแบบไฟฟ้าแล้ว นะห้ามพลาดนะสำหรับคันนี้ผ่อนแค่ประมาณ 16,000นะสำหรับคันนี้ นะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 16,000นะโครงสร้างเดิมหมดทุกอย่างนะครับ โครงสร้างเดิมนะไม่มีรับประกันไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะหัวนงหัวน็อตสวยกิ๊บแบบนี้นะครับนี่ซอกประตูเม็ดอาร์คนะครับซอกด้านหลังนี่สวยเดิมหมดทุกจุดนะไฟท้ายแท้ทุกคันนะไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนะครับไฟท้ายแท้ทุกคันนะครับใครอยากได้คันไหนนี่ดูให้เลยนะ fitment แบบประมาณไหนชอบคันไหนโลโก้โตโยต้าแบรนด์ฮอนด้าหรือว่าโตโยต้า เลือกมาเลยนะแล้วก็จะมีเป็น HRV อีกหนึ่งคันหรือใครอยากได้แบบรุ่นไหนนะแล้วก็จะมีล็อกฝาท้ายด้านหลังนะหรือว่าจะปิดเป็นประตูแบบไฟฟ้าได้นะ มีตอนนี้มี HRV ด้วยอีกคันหนึ่งนะบอกเลยว่าล้อแต่ละวงนะไม่มีการเบียดฟุตบาทมาแน่นอนนะครับอาจจะล้วนๆหน่อยนะครับตอนนี้ ถ่ายเยอะแล้วอาจจะล้วนๆหน่อยต้องขออภัยนะครับดูได้เลยนะครับภายในก็สวยนะผมบอกเลยว่าสวยนี่หน้าจอนะโอ้โหมาแบบว่าเฟี้ยวมากๆนะครับภายในสวยคันนี้ดีไซน์มาแบบเรียบหรูเรียบหรูดูแพงมากนะครับสวยเดิมแท้แน่นอนนะครับนี่แผ่นเพจนะครับตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอนนะครับซอกประตูไม่มีน็อตหัวน็อตขยับเลยนะรับประกันได้นะที่เพชรยนต์ขายรถคัดเกรดแน่นอนนะครับขายรถคัดเกรดนะครับไม่มีชนมาใดๆทั้งสิ้นนะถ้าใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆเดี๋ยวใครอยากดูห้องเครื่องไหมเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องแต่ละคันกันนะนี่มาครับบอกเลยว่าคันนี้ห้องเครื่องสภาพสวยมากปี 2022 นี่เครื่องยนต์เบนซินนะผสมไฟฟ้านะครับ122 แรงม้านะครับแรงมากๆคันนี้คันด้านหน้านะครับไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะแต่ละคันดูได้เลยอาจจะไปแบบไวๆหน่อยครับสภาพห้องเครื่องแต่ละคันนะแบบสวยแท้แน่นอนนะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะด้านบนนะครับรอยซีลก็เป็นซีลแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับนี่ เล็บจิกเข้าเลยนะนิ่มๆแบบนี้นะครับนี่โลโก้โตโยต้ามีมาครบๆนะหัวน็อตคมๆแบบนี้นะใครสนใจนะบอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับ Corolla Cross Hybrid คันนี้มาที่คันต่อมานะครับคันต่อมาสำหรับเครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะสำหรับ CHR เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Altis นะครับคันนี้บอกเลยว่าแรงเหมือนกันนะคันนี้แรงเหมือนกันนะ140 แรงม้านะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ140 แรงม้านะครับ 1,800 ซีซีนะสภาพเครื่องยนต์ก็ถือว่าดีเหมือนกันดูได้เลยขนาดมืดๆนะไม่มีไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ดังไม่ควันแน่นอนนะเมื่อกี้เปิดแอร์อยู่ดู นะน้ำยาแอร์แบบว่าเย็นเจี๊ยบเลยตรงนี้นะครับสวยแท้แน่นอนซีลเดิมแท้เดิมจากโรงงานทุกอันนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับดูได้เลยแต่ละคันนะครับไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับแผ่นกันความร้อนด้านบนอยู่ในสภาพดีนะครับนี่หัวนงหัวน็อตสวยๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับคันด้านนงด้านหน้าไม่มีการชนบิดเบี้ยวใดๆทั้งสิ้นนะครับโลโก้ด้านบนมก.ตาคำเตือนอะไรมีมาให้ครบนะครับซีลก็เป็นซีลแท้เดิมทุกอันนะครับไม่มีการเคาะทำสีใดๆทั้งสิ้นนะสวยงามใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้ด่วนๆหรือใครอยากมาชมคันสุดท้ายนะครับ CRV 2.4 EL รุ่นท็อปคันนี้ อันนี้บอกเลยว่าเครื่องยนต์เป็น Earth Dream แล้วตัวใหม่นะครับคันนี้ 170 แรงม้านะ 170 แรงม้านะครับ 2,400 ซีซีนะโอ้โหไอเครื่องยนต์ iVTEC นะ แรงแท้แน่นอนนะครับ บอกเลยว่าน่าจะแรงสุดใน 3 คันนี้แล้วคันนี้นะ บอกเลยเครื่องยนต์ใหญ่แรงด้วยแน่นอน ดูได้เลยนะ ไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะรอยแต้มมาร์ค QC เดิมจากโรงงานยังมีอยู่นะครับ ดูได้เลยนี่ ของแท้แน่นอนนะสำหรับคันนี้นะ ห้องเครื่องสวยกิฟนะครับ ปี 18 นะยางเบ้าโช้คอยู่ในสภาพดีนะซีลก็เป็นซีลแท้เดิมจากโรงงานเลยนะยางเบ้าโช้คในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ ระบบเบรก ABS มีมาให้พร้อมนะครับนี่รอยแต้มมาร์กจากโรงงานยังมีอยู่นะครับนี่ระบบเบรก ABS นะครับมีมาให้พร้อมนะ หัวนงหัวน็อตนะครับ ดูได้เลยนะ หัวน็อตไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นเห็นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับมอกด้านบนมีมาให้พร้อมนะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะ นี่หัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับ ซอกกระตรงซอกด้านในนะ ซอกด้านใน ซอกฝากระโปรงด้านในก็ไม่มีขยับนะครับ นี่ใครอยากได้รถเดิมนะครับ รถสภาพดีเกรด A รถเน้นเดิมนะ เน้นเดิมไม่มีแต่งใดๆทั้งสิ้นนะ ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้น ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 062-269-0550 หรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี 20,000 โลเมตรทุกปีทุกคันนะครับ ยกเว้นไฮบริดคันนี้นะ ขอเป็นเครื่องยนต์นะ ไม่ใช่ไฮบริดเรารับประกัน 1 ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับ ถ้าใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าถูกมากๆ อาชีพไหนก็สามารถออกได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะครับ ไม่สะดวกมาเซ็นเอกสารนะครับ ผมมีบริการพี่ๆไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ ไม่สะดวกรับรถผมมีบริการรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ เอาแบบว่าครบครันจบในที่เดียวนะฮะ ถ้าใครสนใจอย่ารีบช้านะ มี CHR ด้วย มี HRV อีกคันหนึ่งนะ แล้วก็มีตระกูล 7 ที่นั่งขนาดเล็กก็จะเป็น BRV Mobilio Sienta ก็มีนะ ใครสนใจนะ รีบติดต่อมาด่วนๆ ในคลิปนี้ผมพามาดูแค่ 3 คันนี้ก่อนนะครับ มีรถมีในสต็อกมากกว่า 400 คัน ถ้าใครสนใจคันไหนรีบติดต่อมาด่วนๆสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ